ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็ มีวิธีครับผม การต่อมอเตอร์นะครับให้หมุนซ้ายหมุนขวา หรือว่าหมุนตามเข็มหรือว่าหมุนทวนเข็ม จะต่อยังไงก็ ไปรับชมกันนะครับผม ก่อนอื่นไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปด้วยนะครับ นี่ฮะมอเตอร์มาแบบนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมา ก็จะมีวงจรมาแบบนี้นะฮะวงจรตรงนี้ก็คือ น่าจะเป็นวงวงจรแบบ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับวงจรนี้ อันดับแรกเราต้อง เลือกก่อนนะครับเดี๋ยว จะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสะพานไฟตัวนี้คอมมานะครับสองอัน คอมมอนกันนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือเป็น ก็มีสายมอเตอร์ ทั้งหมดหกสายนะครับ อ่าขั้ว ดับเบิลยู หนึ่ง วี หนึ่ง ตามนี้นะฮะ อ่าคนนี้ ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง ตัวนี้ก็ วี หนึ่ง ยู หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะฮะ ส่วนสายคนนี้ก็คือสายของ คาปานะครับผม ก็จะต่อกันอยู่แล้ว เอามาดู วิธีการต่ออ่า เอาแบบ หมุนตามเข็มนาฬิกาก่อนนะครับหมุนตามเข็ม เราจะเอาไฟเข้ายังไงนะครับผม ก็คือจะนี่ฮะ สะพานไฟตัวนี้นะครับ เอามาเข้าที่ขั้ว ดับเบิลยู สอง กับ ยู สอง นะครับข้างบนนะฮะขั้วนี้นะฮะ อันนี้ก็คือจะต่อแบบตามเข็มนะฮะ ส่วนตัวที่สองก็มาเข้าที่ นี่นะครับ เนี่ย ลักษณะนี้นะฮะ อันนี้เราจะต่อแบบตามเข็มนะครับ ก็สายไฟครับลายนิวตัน เข้าที่ขั้วนี้กับขั้วนี้ครับ หรือจะขั้วนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ก็คือ ต่อตามเข็มนาฬิกานะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าจะหมุนไหม อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับผม ถ้าอยากได้แบบหมุนทวนเข็มหรือว่าหมุน ทวนเข็มนาฬิกาก็ สลับตรงสะพานไฟเหมือนเดิมนะครับ สลับสะพานไฟตัวนี้นะครับผม เอาไปที่ขั้ว ดับเบิลยู สอง กับ ยู หนึ่ง ตัวนี้ก็คอมมอนกันนะครับ นี่ลักษณะนี้ อ่า แล้วก็ขั้ว ยู สอง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง นะฮะ วี หนึ่ง นะครับผมอ่า อยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือต่อทวนเข็มหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม ส่วนเราจะป้อนไฟเข้าขั้วลายนิวตันก็คือเข้าขั้วนี้นะครับ ยู สอง กับ ดับเบิลยู สอง นะครับข้างบนนะ ขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับ นี่นะครับก็คือต่อแบบทวนเข็มนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ นะครับผมก็ เป็นหลักการง่ายครับสำหรับท่านใดลูกค้าที่ ที่อยากต่อมอเตอร์เองนะครับต่อให้หมุนซ้ายหมุนขวาก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับถ้าชอบก็กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ